พี่ดิวทำอะไรอ่ะ
ทุกคนเก็บพริก
อ่า
กินกับแซลมอนนี่ วันนี้อยู่ร้านส้มตำริมทาง
อ่า
เออโอเค ตอนนี้พี่ดิวอยู่ที่ร้านส้มตำริมทางทุกคน มันมีต้นพริกอะแล้วพริกแบบพริกแบบนี้มากทุกคนดู
Oh my god
เนี่ยพริกเมืองเลยเผ็ดไหมครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่เอามากินกับแซลมอน ทุกคนเอ้ยอยู่ริมทาง เนี่ยเห็นป้ายเลยไหมซูมถึงไหมป้ายจังหวัดเลย มากินพริกที่เมืองเลย
อุ้ย
วายมาดูกันทุกคน อืมแม่เอาที่ไหนนี่เอามากินกับแซลมอน
โอ้
เนี่ย
น่าแซ่บ
อืมกลืนน้ำลายแล้วอะได้หรอเผ็ดไหมอะบีบ
ไม่เผ็ดหรอกค่ะ มันยังอ่อนอยู่ โอ้
อืมเผ็ด
เจ็บ
ได้อยู่อืมอืมบีเผ็ดเผ็ดจี๊ดเลย
เจี๊ยบ
อืม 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 ตอนนี้เราอยู่ที่งานหนองหินนะครับ ใครรู้จักหนองหินเลย อือหือลอง
โอ้ my god
เต็มครับ
อืมโอ้โห
อืม อืม เผ็ดได้ใจแบบ อืม อืมเหมือนใครกล้ากินพริกแบบพี่เดียว มันไม่หวานนะทุกคนพริกอะ
เปิดจักเม็ดแล้วเนี่ยชั่ว
อือหือ
อืม อืม ส้มตำเมืองเลย อืมอันนี้ส้มตำ
อืม
ที่จังหวัดเลย
อะไรแบบป่า
ปลาร้านัววะปลาร้าตำเอง
แซ่บ
อืม
อืมอร่อย
คนเลยมาเด้อพี่น้อง พี่น้องกินอ่า กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง แซ่บหลายเด้อพี่น้อง อืม อืม
อันนี้ต้มแซ่บเนื้อค่ะ
โอ
อืม
้
อันนี้ อันนี้คือ เนื้อย่างเหรอ
คอหมูย่างค่ะ
อืม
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 ดี
ฝากด้วยนะคะออยทุกคน สิบเจ็ดนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ